สูตรสำเร็จเนาะที่ Genius School นำมาใช้แบ่งปัน แล้วคิดว่าอยากจะทำให้เกิดระบบ Trust เนี้ยอย่างฟินแลนด์ในประเทศไทยอะค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอะพยายามปรับในหลายๆด้านเพื่อทำให้ทั้งระบบอะมันเกิด Trust ขึ้นมา มันเกิดความเข้าใจขึ้นมาเนาะ ก็คืออันแรกเนี่ยเราพูดเรื่องครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ยกตัวอย่างไปให้แล้วเนาะว่า เออ การมีห้องเรียนพ่อแม่ การที่คุณครูคุณพ่อคุณแม่ได้พูดคุยกันตลอดเวลาเพื่อแชร์ลิงประสบการณ์ แล้วทำให้สร้างความเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ย เป็นประโยชน์มากๆกับเด็ก สำหรับคุณครูค่ะเนาะ ทาง Genius School เองเนี่ยเราก็มีตัว Certified Genius Educator นะคะ หรือคลาสต่างๆ ที่จะทำให้ครูอะค่ะ เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนเราอยากจะเปลี่ยน คนเราต้องรู้ก่อนเนาะว่าเราจะเปลี่ยนไปไหนอะ เราจะเปลี่ยนไปแบบไหน หน้าตาของสิ่งที่ดีที่เป็น best practice เขาทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูค่ะ ก็เลยถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้เหมือนกันนะ เข้าใจว่าไอ้หน้าตาแบบใหม่อะเป็นยังไง อันสุดท้ายเนาะคือ community นะคะ Genius School เราตอนนี้ก็กำลังสร้าง community นะคะ เครือข่ายของทั้งคุณครู ผู้ปกครองนะคะ โรงเรียนต่างๆนะคะ นักธุรกิจนะคะ ที่อยากจะแบบเรากำลังสร้างสังคมที่สร้างให้เกิด Trust ตัวนี้ขึ้นมา ที่กำลังช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งจุดมุ่งหมายของเราคือการพัฒนาเด็ก ช่วยเหลือเด็ก เพื่อให้เด็กๆของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็แบบสามารถต่อสู้กับนะโลกที่กำลังเปลี่ยนไปได้อย่างจริงจังนะคะ แล้วก็สร้างให้เกิด Trust system ที่จะส่งเสริมช่วยเหลือกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เด็กหนึ่งคนจะเติบโตได้ค่ะ มันไม่ใช่แค่ครู มันไม่ใช่แค่พ่อแม่อีกต่อไปละ มันคือการที่ทั้งครูและพ่อแม่นะคะ แล้วก็การที่มีสังคมที่เข้าใจนะคะ ว่าเออเราจะต้องทำทำยังไงเด็กถึงจะสามารถเติบโตไปได้โดยที่เขาแบบแข็งแรง เพราะว่าทุกภาคส่วนที่มีส่วนกับเขาเนี่ยสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่